ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ เขยบ้านนากา พาพี่น้องครับผมนะครับ พื้นที่ตรงนี้ครับผมเอา ดอกไม้ออกครับผม ก็เลยว่าสิไถ ปลูก ผักอีตู่ครับผักคุณตู่ครับผมข้างฟาร์มคิดฮอดครับผม นะครับ พื้นที่ตรงนี้มันว่างครับผม ว่าเอาดอกไม้ออกครับ ดอกไม้ออกเลยปลูก ผักอีตู่ครับผมขายช่วงหน้าแล้งครับช่วงตลาดนะครับช่วงหน้าแล้งครับผม คอสครับ baby cos ผม สลัดแดงสลัดเขียวครับ นี่เป็น กะหล่ำแหลมครับผมลงไว้ครับกะหล่ำแหลมสองแถว กำลังขึ้นครับพี่น้องแต่ว่าแดดแห้งครับผม แดดแห้งครับผม พื้นที่หมองนี้ว่างครับดินมันบ่ เสมอกันผมเลยเคลียร์มันจักหน่อยครับผม เลยดินกับแข็งๆกว่ามาครับแล้วพันสามมาขุดครับ ผมไปเลยครับผม ครับผมเรียบร้อยครับ เนี่ยครับ พื้นที่นิดเดียวครับผม มันก็สิ ขรุขระจักหน่อยครับผม นะครับ รถมันคันใหญ่ครับผม ก็สิขรุขระจักหน่อยครับ แต่ผมบ่ได้ปล่อยผ่านลงลึกแรงครับ เพราะมันเป็นหน้าแล้งครับผม ว่าพืชพวกนี้มันบ่ได้ หากินลึกครับผมมันอยู่แค่หน้าดินครับ เลยไถแค่นิดเดียวครับผมปล่อยผ่านลงนิดเดียวครับ นะครับก็ประมาณนี้ครับผมน่าจะได้อยู่ประมาณ หกแถวอยู่มั้งครับน่าจะหกแถวครับ คุณตู่ พร้อมลงครับผมตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับ เป็นระบบ สายน้ำหยดครับผม เนี่ยครับ สายน้ำหยด เนี่ยครับข้าง ฟาร์มฮักฟาร์มคิดฮอดคาเฟ่ครับผม ครับผมผู้ใดผ่านทางนี้ก็ แวะกันได้ครับ ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ